Okay, are you ready? Well, baby, put it yours. Block it, but it just like that. Block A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  block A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  block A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  block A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  block block block.
อาใจตัวเอง
อ่าอ่าอ่าก็กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนทุกทิศทุกท่านทุกทางกันด้วยนะครับ วันนี้ทุกคนก็มาอยู่กับช่องตัวตึงพระนครอืม ขอแอคก่อนละกันก็ยังดูกันนะ ก็ยังหกพันก็ยังไปเล่นเกมไอ้หนู ลูกพ่อ แล้วก็มาลองเล่นใหม่ก็กดไปสักสิบบาท ก็ได้คำแนะนำมาจากรุ่นพี่นะครับอืม รุ่นพี่บอกให้ลองมาดูนะ ไอ้เราก็ไม่ค่อยเชื่อคนง่ายซะด้วยสิ กูกดสิบกูได้หกบาทสะทุนหมาไปละ เดี๋ยวกูจะไปตบหัวกระบาลแตกไอ้ เฮ้ย คุ้ม กดสิบได้สิบ ไม่มีอะไรจะคุ้มกว่านี้แหละ เอานี่กูถูก อ๋อ เฮ้ย ผมได้แล้ว ก็มานะ รางวัลเมกะ เฮ้ย เอา เฮ้ย เฮ้ย รางวัลก้อนโตระดับซูเปอร์ ไอ้เหี้ยนี่ดูการ์ตูนเยอะไป โอ้โห ได้พันหนึ่ง ไอ้เราก็ไม่ได้คนละโมบซะด้วยสิ อืม เอา ได้ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ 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 ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจ ฮึ ฮึ ก็มานะ อืม เยอะเยอะกดสามสิบได้สี่พันสองร้อย โอ้ย ตายแล้ว โอ้ย ไปต่อยาวๆ เฮ้ย เฮ้ย ก็ ก็ได้มาอีกหกร้อยเนาะเนาะ ไปต่อครับท่านผู้ชม ลมผู้รวย ควยผู้ลำ โอ้ย โทษที ไม่รู้พูดอะไร อ๋อ ก็ อืม สามสิบ กดสามสิบได้สามสิบคุ้ม ไม่มียังไม่คุ้มแล้ว ได้ใช่ไหม เออ เฮ้ย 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 เงินรางวัลเมกะ โอ้โห บอกจะบอกจะบอกบอกว่าลำอย่างช่ำเล่นอย่างกำก็ไม่เอานะเฮ้ยผมพูดอะไรของผมเนี่ย อะไรเนี่ย ฟีเจอร์หนูโชคลาภ หมุนซ้ำจนกว่าจะชนะ คือผมต้องดีใจใช่ไหม อืม เอา เหรียญลิ้น ได้กี่บาทสี่ร้อยห้าสิบก็เอ้ยก็คุ้ม เก้าสิบอ๋อ เอ้า ทำไมได้อีกแล้วอ่ะ จริงไหมเนี่ย เกินปุยเฮ้ย กูว่าแหละมันต้องมา อืม อืม โอ้โห กดสามสิบ ได้สามพันฮะ ไอ้เหี้ย ไม่ใช่แล้ว ได้สองหมื่นพอเลย อืมบอกแล้วเราต้องมาเว้ย เราอย่าไปหยุดยั้งเอ้ย เฮ้ย ปากเรามันพาเฮงจริงๆนะเออก็ไม่มีอะไรเยอะเลยนะครับทุกคู่ทุกคนเดี๋ยวเอาเดี๋ยว เศษเจ็ดร้อยดูดิว่าจะกดได้สักเจ็ดพันหรือเปล่าเออกูพูดไปงั้นแหละ อ่ะอีกห้าร้อย สามร้อยเอ้า นี่มันยังเสริมชะตาต่อให้มันอืม เอ้า เฮ้ย เขาไปเขาก็คิดกันเอาเองเด้ออีกสามร้อย โอ้ พอกูจะไปแต่แตกดีแตกดีแตกทุกตาเลยนะไอสัตว์คนนรก ดูดิ อ่ะ เอ้า อืมกูกดต่อก็ได้ เออยังได้อีก ลบห้าสิบอืม เลยทำให้เลขเงินเราสวยนะ เฮ้ย ดีมาก โอเค ไม่สวยสักทีหรอก นี่เลขสวยแหละ ก็โอเคครับ ขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องทุกคนจริงๆนะ ที่เข้ามาติดตามและรับชมนะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วกดติดตามช่องตัวตึงพระนครด้วยนะครับ ยอดวิวเราเยอะเมื่อไหร่เราจะ มีกิจกรรมดีๆมาให้ท่านผู้ชมด้วยนะ รอติดตามและรับชมกันได้เลยนะครับ เร็วๆนี้แน่นอนนะ อืม ไม่พูดเยอะ ไปละ ไว้เจอกัน